TV Pool Live.
TV Pool Top 5แหมแหมแหมเมื่อพูดถึงดาราชายลุคเกาหลี ก็คงหนีไม่พ้นความหล่อเทรนด์เกาหลีของหนุ่มๆ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีใครติดอันดับกันบ้างไปชมกันเลย อันดับที่ 5 มาร์ช จุฑาวุฒิหนุ่มหล่อขวัญใจสาวเล็กสาวใหญ่ ด้วยลุคที่ดู Korean ที่ทำเอาสาวๆใจละลายไปตามๆกัน อันดับที่ 4 โทนี่ รากแก่น หนุ่มหล่อลุค Korean ดีกรี hairstylist ที่ทำเอาสาวๆกรี๊ดกันเลยทีเดียว อันดับที่ 3 ต่อธนภพ หนุ่มหน้าใสที่กระแสพุ่งแรงไม่มีตกเลยค่ะ อันดับที่ 2 ทอยประถมพงษ์หนุ่มหล่อหน้าตี๋ลุคเกาหลีที่กำลังมาแรงจากซีรีส์ดัง แถมยังได้ชื่อว่าซงจุงกิเมืองไทยหรือกัปตันยูนั่นเอง อันดับที่ 1 ต้องยกให้หนุ่มคนนี้เลยค่ะ หนุ่มพุทธพุทธิชัย หนุ่มหล่อสุดฮอตที่ทำเอาสาวๆหลงกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ
พี่ต่อธนภพครับผมเป็นคนที่น่ารักน่ารักครับสไตล์น่ารักน่ารักคิ้วๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องทอยค่ะ คือก็มีคนยกให้เขาเป็นกัปตันทอยไปแล้วแซวเขาอยู่ว่ากัปตันทอยอะไรอย่างเงี้ย
พี่พุทธค่ะพี่ดีเจพุทธก็รู้สึกว่าคือเห็นปุ๊บ นึกถึงหนุ่มเกาหลีเลยค่ะ
แหมแหมแหมเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับดาราชายลุคเกาหลีของเรา จะมีใครโดนใจกันบ้างไหมเอ่ย
TV Pool Live.